ก็กลับมารายงานผลอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับซีรีส์อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา ครบกำหนดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 ก็ปรากฏว่ายังไม่ถูกรางวัลอีกเช่นเคยนะครับ สรุปแล้ว EP นี้ก็เป็น EP ที่ 22 ทุนที่ผมใช้ไปตอนนี้อยู่ที่ 3,360 บาท ส่วนผลตอบแทนก็ยังเป็นศูนย์เช่นเดิมสำหรับรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกก็คือ 608662 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวคือ 37 เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 230 ครั้งที่ 2 904 ส่วนเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1008 ครั้งที่ 2 408 ไปกันต่อนะครับ เหลืออีก 2 EP เราก็จะครบ mission ที่ผมวางไว้ก็คือ 1 ปีแล้ว ก็จะจบซีรีส์นี้ที่ผ่านมาก็ยังไม่ถูกรางวัลใดๆเลย โอเค งวดน่าจะเป็นงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่งจะตรงกับวันอังคาร เราก็จะไปสุ่มเลขวันอังคารกัน ก็เลือกที่วันอังคาร แล้วก็สุ่มหมายเลข เลขที่จะไปทำการซื้อก็คือ 020205